ค่ะใช่ก็วันนี้เรามาอยู่กันที่เทศกาลหน่อไม้นะคะสปาเก็ตตี้ที่นินบวกอะค่ะวันนี้อากาศดีมากเลยเนี่ยกะนี่เขาเอาวุ้นเสกอาหารมาให้ด้วยค่ะสปาเก็ตอร์สปาเกลตตในไทกมันเือฉันไม่ใช่เนื้อไก่ที่นี่นะคะเราได้อาหารมาจากตรงนู้นมาค่ะ und der Fotografin, die, die schwer beschäftigt zusätzlichen Glanz verleihen. Sterne können wir leider nicht vergeben, aber wir können Erwachsene und die, ja, richtige Königin hier vorstellen. <laughs> Meine Damen und Herren, das ist doch die noch amtierende Spargelkönigin aus Lienburg, Leonie. Herzlichen Dank, dass du da bist. Alle also die gerade am Essen sind, <hieres>

da hat aber einer verraten, das ist der Bestens ausgehend. Das kann ich euch jetzt nicht sagen. Das dürfen wir nicht sagen. Nein, war Quatsch. Aber ich will damit nur dokumentieren und sagen, du hast deinen Job sehr, sehr, sehr gerne gemacht. Schmecken. Das hätte ich sehr gerne gemacht. er ist geworfen, nach 0,3 Sekunden abkippen. Und dann ändert er seine Flugfahrt. Das heißt, er geht dann zur Seite weg. Nach unten oder nach oben, je nachdem. Was aber keine Strecke mehr bringt. Wir Wissenschaftler wissen das. Ich gucke, verabschiedet wir. Das feiern wir natürlich ausführlich. Und ich überlege mal, vielleicht bleiben wir über Nacht und machen das gleich direkt mit. Oder wir machen das vorher. Die Strecke ist ja schon ausgemessen. Also, ich habe das Gefühl, dass ich die B-Deckel so verteilt habe. Dann wird er nicht mehr Alles gut. Und was ist das? Welt, Nein, wissen, Ach so, wir werden darüber was Das, cool da ja. drauf, das ist was Asiatisch. Was möchten wir was? Was? Vielleicht für Pflanzen? Was? Kommt man Also, ja, mit? Also, also, mitmachen Jamunzel Glasnude. Kostet ja, kein Geld. Ich macht Spaß. Ja. Und Alter, Sascha, danke dir. Hier, nimm mal mit. Und schmeckt? Naja. พ่อฟังชิมวุ้นเส้นไปนะคะไม่ค่อยจะอร่อยเท่าไหร่ก็วันนี้มากับพ่อฟังแม่ฟังนะคะแล้วก็พี่สาวฟังคนเยอะอยู่นะคะวันนี้อากาศดีมากค่ะร้อนอยู่อร่อยนะัง k e

Bei Jamunsen, Sen kommt ein Nee, die brauchst du nicht wegbringen. Ist der nicht auf dem Tisch? Okay, no. Juhu. Komm, Hallo Leute, wir sind hier beim Schaukochen auf dem Spargfest Nienburg 2022. ทางหน้าพ่อครัวกำลังทำแพนเค้กหรือเคลปนะคะนี่ก็เรามานั่งรอกันนะคะคือเด็กเสิร์ฟผาก็เดินโฉบไปโฉบมายงเราเลยยังไม่ได้ชิมสักทีเนี่ยส่วนพ่อแม่ฟรังคือไปนั่งอยู่ทางโน้นแล้วค่ะคือ ข้างหน้านะคะเด็กเสิร์ฟแล้วเขาก็เดินวนไปรอบเรานะคะแต่ไม่มาให้เราชิมเราก็นั่งรอกันเหอะดังเธอนี่เราได้มาแล้วนะคะหลังจากรอมานานมาน่าจะเป็นกระทะสุดท้ายจนแบบเขาเก็บของกันแล้วนะคะ แพนเค้กนะคะก็หน่อไม้ขาวแล้วก็หน่อไม้ขาวแล้วก็สตออรอเบอรี่นะคะฝังชิมแล้วน่ะโอเคนะคะแค่โอเค <laughs> แต่ยังไม่ถึงขั้นอร่อย นี่นะคะที่เราได้มาแพนเค้กหน่อไม้ขาวแล้วก็สตรอเบอรี่ค่ะสตรอเบอรี่หวานโอ้ินิก์แล้วก็มาชิมหน่อไม้ค่ะอร่อยนะคะไม่เคยกินเหมือนกันแบบมาเป็นเมนูขนมหวานนะคะ ก็นี่นะคะคือมันตัดไม่ได้ก,กินทั้งคำเลยใช่ไหมคะเนี่ย <c oughs> ไม่หวานเกินไปอร่อยค่ะนุ่มนุ่มอยู่ก็นี่ซุปหน่อไม้นะคะที่พ่อแม่ฝรั่งสั่งมากินกัน

นี่ฉันพ่งว่าไุ๊บนะนี่ฉันพึ่งวมาบน่ังวิ่งมาปุบดะนี่ฉัน่งวิ่าปุ๊บนะี่ันพึ่วิ่งมาี่ฉ่ว่าปุ๊บี่ฉ่งวิ่าปุนนี่ั้งวิงนะงมาะงมาปุกวมนะันาบี นี่ที่น่าสั่งสลดัดสลัดหน่อไม้มานะคะตังคือก็นี่สลัดหน่อไม้นะคะมาเราได้มาทั้งหน่อไม้ขาวหน่อไม้เขียวเลยแล้วก็กุ้งตัวเล็กๆ ของฟังก็จะเป็นหมูชุบแป้งทอดมาพร้อมกับหน่อไม้แล้วก็มันต้มฟังบอกสลัดของทีน่าอร่อยนะคะอร่อยกว่าก็ <c oughs> ข้างหน้ามีเคก้กด้วยนะคะมีชีสเค้กเค้กบลูเบอรี่ ตรงนี้เราสั่งกาแฟสั่งเค้กได้นะคะเี่ก็เมื่อกี้ที่นาก็กินเสร็จไปแล้วสลัด หน g, ่อไม้ขาวอร่อยนะคะอร่อยกว่าของฟังไม้นัชมคเบสเลยนะก็นี่เรามาเดินเล่นกันแป๊บหนึ่งและภายในงานก็มีกิจกรรมให้มาร่วมตอบคำถามกันนะคะแล้วก็ จะได้ใบประกาศนะคะฝรังนี่ค่ะนี่นะคะได้ใบประกาศ นี่เรากินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะงานเขาก็เลิกแล้วมีแค่ปีละครั้งนะคะแล้วก็เขาจัดแค่วันเดียวด้วยค่ะเทศกาลหน่อไม้ฝรั่งนะคะก็เรากำลังเดินกลับไปที่รถกันค่ะ ข้างหน้าห้องน้ำนะคะวันนี้อากาศดีมากเลยเนี่ยข้างหน้าสวนสาธรารณะนะคะติดกับพิพิพธภัณฑ์เลยะค่ะ ฟังฮัดดิพลอมไปคดณโชว์ให้แม่ฟังดูได้ใบประกาศมาดิพลอมนะคะเราจอดรถกันอยู่ข้างหน้าค่ะก็เดี๋ยวเราเดินทางกลับบ้านกัน 方便面那套好吃。Oh, yeah, <laughs>